อ่านะครับ หลังจากที่ให้ทำการรีวิวนะครับ แกะกล่องนะครับ แกะซอง ครีมตัดกิ่งยี่ห้อนะครับ นี่ครับ wynn's tools นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกิ่งใหญ่ๆเลยนะครับ เป็นยังไงมั่งนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้ใช้มือซ้ายนะครับ มือขวาจับกล้องครับ อ่ะเอาเล่นเล่นกิ่งเล็กก่อน <laughs> เล่นกิ่งเล็กก่อน warm warm มันก่อน อืมไปละ รวมไปหนึ่งอัน เล่นกิ่งเล็กก่อน warm เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนข้างนะครับ เปลี่ยนข้าง ใช้มือขวา นี่นะครับ เล่นกิ่งใหญ่ๆเลย กลางๆก่อนแล้วกันอ่ะ ใส่เต็มที่ ปึ๊บโอ้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โห กึ๊บ โอ้โหหักไปแล้วโอ้ไม่ใช่นะครับ กิ่งหักนะครับ นี่ครับใส่อีกอันหนึ่งนะครับ มันใหญ่มันใหญ่มันใหญ่กว่า มันใหญ่กว่า มันใหญ่กว่าไอตัวปากมันครับต้องขยับขยับหน่อยนิดนึง เรื่อย ให้มันเข้าครับโอ้โห แต่งัดให้ดู อันนี้งัดนะครับที่จริง ที่จริงเราตัดตรงๆก็ได้อันนี้งัดเลยนะครับจะลองความแข็งของใบมีด ว่างัดไปงัดมาใบมีดจะเป็นอะไรมากนะครับไม่เป็นไรนะครับ นะตัด กึ๊บกึ๊บนี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ สบายสบายนะครับ ตัดได้สบายสบายทั้งงัดทั้งตัด นี่เลยนะครับ wynn's two wynn's two นะฮะจะมาลอง ลองกิ่งอื่นนะครับลองกิ่งอื่น ลองกิ่งอื่นต่อนะครับ หาหาแต่งกิ่งก่อน อืมตัดตัดอะไรนี่ ลองตัดโคนๆเลย กึ๊บ อันนี้ปักชำได้นะครับปักชำได้นะครับ ปักชำได้ อันนี้ข้างเล้าไก่ครับเมื่อก่อนเป็นเล้าไก่นะครับนี่ข้างเล้าไก่ตอนนี้หยุดเลี้ยงไก่แล้ว นก นกก็ไปละ โดนกระรอกนกตายหมดแล้วครับตอนนี้เอาไว้เก็บ อะไรนะ <laughs> มีกันชงกันชนสัมภาระนะครับเมื่อก่อนเลี้ยงไก่เต็มเลยนะครับตอนนี้ หยุดละไม่มีไก่ละ นะครับเลยไว้เก็บของนะเห็นไหม อ่าลองอีกนะครับลองอีกทดสอบอีก กึบ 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 กิ่งเล็กไปมันก็ไม่สะใจนะครับ อ่านะครับ อื กิ่งใหญ่ๆเลยโคนต้นนี่เลย ทั้งบิดทั้งง้างง้างดูนะครับ จะรู้ว่าเหล็กมันเป็นยังไงมั่งนะที่จริงตัดเลยก็ได้นะครับ ที่จริงเราตัดเลยก็ได้นะครับแต่มันลองง้างดูว่า มันจะงอไหมบิดไปบิดมาทรทรมานครีมนะครับอ่ะตัดเลย นี่ครับ ตัดเลย ปุ๊บเรียบร้อย กิ่งไม้หักนะครับครีมไม่หักจึ๊บ นี่เลยนะครับ จึ๊บ นี่เลยนะครับตัดเล่น ไม่มีอะไรให้ลอง มาตัดนั่นตัดนี่เล่นนะครับ ดูความคมของครีม นี่เลยนะครับ ตัดเล่นเยอะๆคมนะครับคมมาก ปึ๊บ ปึ๊บ กระเด็นกระดอนปึ๊บ สังหารโหด โอ้โหเรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาส่องส่องหลังจากใช้งานนะเป็นรอยไหมนะเดี๋ยวเช็ดให้ดู เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะครับ จืด ไม่มีนะครับเห็นไหมครับ คมแบบ ไร้รอยเลยครับ ชิบชิบ เห็นไหมครับ นะครับคมชิบ สันไม่มีรอยเลยคมเจี๊ยะเลย เห็นไหมครับเปี้ยเลย ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ wynn's two นะครับ wynn's two